สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโป้งชัยลินผู้จัดการโชว์รูม Harley Davidson of อุบล เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปตะลุยกันในห้องช่างนะครับ ดูว่าวันนี้ช่างมี job อะไรกันบ้าง ไปกันเลยครับ เอาละครับ วันนี้ตะลุยห้องช่างนะครับ ก็อยู่กับช่างเอ็มบ้านดอกบัวเหล็กนะครับ Harley Davidson of อุบล วันนี้มีรถ Low Rider นะครับ มาอยู่บนฮอย วันนี้ทำอะไรกับเจ้า Low Rider ครับ
ตัวนี้ลูกค้านำมาเช็คระยะ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ลูกค้าแจ้งว่าเกียร์แล้วเกียร์ไม่เด้งนะครับขาเกียร์มันมันเตะแล้วไม่เด้ง
คือเวลาเข้าเกียร์แล้วมันไม่คืนกลับ
ก็
ก็สรุปนะครับ ก็จะมีการเช็คระยะนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็ตรวจเช็คที่ชุดเกียร์ เดี๋ยวเริ่มแรกนะครับ เราก็จะ sync รถนะครับ เข้ากับระบบ ดี ดี ทู ของทาง Harley Davidson นะครับ เพื่อดูประวัติของรถนะครับ แล้วก็ดูเรื่องรายละเอียด manual ต่างๆนะครับ ของเจ้า Low Rider ตอนนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อรถนะครับ เข้ากับระบบ ดี ดี ทู แล้วนะครับ แล้วเราก็ดูค่าต่างๆของสถานะรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ด fault หรืออะไรก็ตามนะครับ ว่ารถที่เพิ่งเข้ามานะครับ มีโค้ดแจ้งเตือนอะไรหรือเปล่า เราก็ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ในการถอดตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับเอ็ม
ก็ตอนนี้รอให้น้ำมันเครื่องมันเดนออกมาหมดก่อนนะครับ ทุกครั้งในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เราต้องควรเปลี่ยนโอลิงทุกครั้งนะครับ
ตอนนี้ก็ถึงขั้นที่จะต้องใช้เป็นประแจปอนนะครับน็อต Harley Davidson ทุกตัวนะครับ มีสเปคปอนของแต่ละอันนะครับ ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ โดยค่ามาตรฐานจากโรงงาน สำหรับการทำงานของทีมช่าง Harley Davidson อุบลนะครับ ก็ทุกครั้งที่เวลาเราทำงานนะครับ เราจะถ่ายรูปนะครับ รายละเอียดในการทำงานเนี้ยไว้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น bulletin manual นะครับ การขันปอนด์แล้วก็การเติมน้ำมันนะครับ ให้ตรงตามสเปค ถูกต้องตาม manual ทุกอย่างครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อเพื่อเช็ค เอ็ม ซี อาร์ รถนะครับ เอ็ม ซี อาร์ นี่ย่อมาจาก Motorcycle Condition Report นะครับ เพื่อดูนะครับว่ามอเตอร์ไซค์นี้มีความพร้อมที่จะขับขี่หรือเปล่า และอีกเช่นเคยครับ ทีมช่างนะครับ ก็จะมีการถ่ายรูปบันทึกข้อมูลไว้นะครับ ทุกครั้งในการทำงานของรถแต่ละคัน เอาละครับสำหรับตอนนี้นะครับเจ้า Low Rider นะครับก็ทำการเช็คระยะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจที่จะใช้บริการ service กับทาง Harley Davidson of อุบลนะครับก็สามารถติดต่อจองมาที่แฟนเพจ Harley Davidson of อุบลหรือสามารถโทรมาในเบอร์ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ วันนี้ตะลุยห้องช่าง Harley Davidson of อุบลลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ